สวัสดีพี่ๆนะครับผม FC นะฮะ จอมยุทธน้อยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพามาดูบ้านนะครับ ล่าสุดนะครับ ผมทำเรียบร้อยนะ ดูกำแพงก่อนก็ได้นะครับกำแพง ไปดูกำแพงก่อนก็ได้นะครับ กำแพงนี่สร้างมานะครับ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วทำคลิปไปนะ นี่นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับกำแพงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะช่างไปหมดแล้วนะ ช่างทำบ้านทำอะไรไปหมดแล้วนะครับกำแพงนะครับดูนะครับ ความสวยงามนะครับ คลิปที่แล้วนะทำไปนะครับ ที่คลิปที่แล้วก็ยังไม่ได้เสร็จนะไม่ดียังไม่เสร็จดีนะอันนี้ก็ทำด้านข้างนะครับเหลือด้านหน้านะครับ ด้านหน้ายังไม่ได้ทำนะด้านข้างทำไปแล้วนะ ราคานะครับ ผมที่จะมาบอกนะครับ ราคาก็ค่อนข้าง เอาเรื่องอยู่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ ตารางเมตรละ1,600นะครับ ตารางเมตรละ1,600แต่ว่ารวมหมดแล้วก็ อยู่ที่แสนนะครับผม <coughs> อยู่ที่เก็บ หลักแสนนะครับ อยู่ที่หลักแสน นะราคาอยู่ที่แสน ประมาณ140,000นะครับผมนะ140,000กว่านะครับ ยาวเลยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ130,000 140,000นี่แหละครับ นะ หนีไม่พ้นราคานี้นะครับ เพราะว่า ความยาวก็ ยาวอยู่นะครับกำแพงนี้นะฮะถึงเหนือเลยนะสร้าง นี่นะครับ ก็130,000 140,000ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดนะครับ แต่เขาทำได้ดีอยู่นะครับทำสวยอยู่นะ เพราะว่าอุปกรณ์อะไรของเขาเอามาหมดนะ เราแค่ไม่ได้ออกอะไรนะครับ เขาซื้อมาหมดนะครับ ทั้งหินทั้งทรายทั้ง ปูนนะครับบล็อกเหล็กอะไรก็ของเขาหมดนะครับ เราแค่ออกเงินนะครับ อยู่ตารางเมตรละ1,600นะครับ1,600นะครับ ก็ยาวถึงเหนือเลยนะ อันนี้ ดูในคลิปก็ยาวมากนะครับ แต่ว่า ก็ดูของจริง ก็ยาวอยู่นะครับ ผมเนี่ย แต่เขาทำได้สวยนะ ดูด้านนอกนะฮะ ด้านนอกก็ ฉาบปูนสวยนะครับ เก็บร่องเก็บอะไรนะ เก็บขอบได้ดีนะครับ เก็บขอบได้ดีนะ สวยอยู่นะครับ นะให้ดูใกล้ๆนะ อันนี้ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ผมดวงอาทิตย์ส่องนะ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ เก็บรายละเอียดได้ดีนะ สวยอยู่นะครับ ก็คุ้มราคาอยู่นะอันนี้นะ เพราะว่าไม่ได้ทำบ่อยนะทำครั้งเดียวจบนะ นี่นะครับ นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะถ้าเทียบกับ กำแพงนะผม <coughs> นะ ถ้าเทียบกับกำแพงที่อื่นนะครับ ในราคานี้นะ ราคาเดียวกันนะ ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะ เพราะเราก็บอกให้เขาทำเก็บรายละเอียดนะครับ ผมเก็บเนื้องานนะครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกทีนะนี้ด้านนอกนะครับ ด้านในก็จะทำให้สวยหน่อยเพราะว่าอยู่ในบ้านนะตัวบ้านนะครับ เนี่ยด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี้ยังไม่ได้ทำนะ ทำด้านข้างก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ด้านในนะฮะตัวบ้าน ก็ทำได้สวยอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เนี่ย นะทำร่องนะครับ ผมนะทำร่องขีดร่องนะครับ ขีดร่องบล็อกนะครับสาบนะครับสาบปูนแล้วขีดร่องบล็อกนะ แต่ถ้าทาสีนี่จะสวยกว่านี้นะทาสีนะ ครับ ทาสีจะสวยกว่านี้นะ แต่นี้ก็ถือว่าในระโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าด้านข้างนี่ไม่ได้ทาสีนะไม่ได้อะไรนะครับก็เน้นงานประมาณนี้ก็ได้อยู่นะสวยอยู่นะ ไม่ได้ทาสีนะ แต่ว่า ถ้าเป็นด้านหน้านี่ก็จะทาสีนะ ตกแต่งให้สวยนะผม นะครับ นี่ครับ ไปถึงแนวด้านหลังเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูแนวด้านหลังเลยนะ อันนี้คลิปนี้ให้ดูกำแพงก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูบ้านนะครับ นะใครที่อยากทำนะครับ ผมกำแพงแบบนี้นะเนี่ย ผมใส่แบบ อันนี้เขาเรียกว่าหูกระต่ายนะร่องตรงนี้นะ ร่องตรงนี้เป็นหูกระต่ายนะครับ นะลายหูกระต่ายนะร่องช่องลมนะสองชั้นนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกขึ้นมานะครับบล็อกขึ้นมานะแล้วตรงนี้ก็เป็นฐาน เป็นไอ้นี่นะ นะครับเราเรียกว่าทับหลังนะครับ นะแล้วก็คานด้านล่างคานด้านล่างนะคานด้านล่างค่อนข้างใหญ่นะสวยงามนะครับ เนี่ย บล็อกก็ขีดเป็นประมาณ5ก้อนนะครับ ผมนับขึ้นมานะ5ก้อนนะครับ5ก้อนเสร็จแล้วก็ ใส่บล็อกกวางอีก2นะครับ แล้วก็สลับบล็อกตันอีก1นะครับ ก็เป็น8นะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ก้อนนะครับ ผมทั้งหมดนะก็ ความสูงกำลังสวยนะ ประมาณนี้นะความสูงกำลังดีนะ8ก้อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังเลยนะครับ แนวด้านหลังนู่นนะครับ อันนี้เป็นแนวด้านหลังนะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะทำยังไม่เสร็จนะตรงนี้นะนี่ยังไม่เสร็จดีนะ จะเป็นประตูออกไปนะครับทำประตูออกไปประมาณนี้นะ ครับไม่กว้างมากนะครับ กำลังสวยนะ ทำประตูออกไปประมาณนี้นะ นี่นะครับ อันนี้คือแนวด้านหลังนะครับแนวด้านหลังบ้านเลยนะ ทำลดหลั่นนะครับผมตามระดับนะครับนี่ฮะ ลดหลั่นตามระดับนะครับ นะระดับบันไดนะเคลื่อนคล้ายๆขั้นบันไดนะเพราะว่าที่ไม่ได้สูงต่ำไม่เท่ากันนะก็ต้องทำ ลดหลั่นระดับนะครับ นะระดับนะบันไดนะผมนะ ครับ สูงต่ำลงไปนะครับเป็นชั้นๆไปประมาณสัก1 2 3 4ชั้นนะครับ4ล็อกนะ4ชั้นนะแบบนี้นะถ้าสูง แนวนี้ไปนี่คือด้านทางที่ต่ำสุดนี่สูงมากนี่จะ ไม่สวยเลยนะครับ นะไม่สวยเลยนะครับ นี่ด้านหลังเหลือแค่นี้นะ นี่ครับ ก็หลักแสนนะผมหลักแสนนะ ราคาแต่เขาทำงานละเอียดนะครับสวยนะ นี่ตามขั้นบันไดนะครับตามขั้นบันไดไปเลยนะครับ นะครับความสูงนะ ไม่ได้เทปูนแบบว่าเทดินแบบ ในนี่เท่ากันนะ ลดหลั่นตามระดับนะครับ นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าพาเดี๋ยวไปดูบ้านนะครับว่าอัปเดตนะครับถึงจุดไหนแล้วนะ ครับ แต่กำแพงด้านข้างนี่คือถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับผมนะ ใครที่อยากลองไปทำดูนะครับเป็นแนวนี้นะครับก็ ลองไปทำดูได้นะครับนะ ถ้ามีงบขึ้นก็สามารถทำสีได้อีกก็สวยไปอีกนะ เพิ่มความสวยได้อีกนะครับ นะ จุดเมื่อกี้แดดเยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นนะแต่จุดนี้คือ จะมีตัวบ้านนะครับผมนะบังแดดไว้นะ ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับเนี่ย ด้านบนไม่ได้ขีดนะครับผมทำเป็นแบบคล้ายๆ โชว์ตัวนี้นะครับ ตัวระบายอากาศนะ ครับก็จะขีดแค่ประมาณนี้นะ1 2 3 4 4ล็อกนะครับตรงนี้ก็คล้ายเป็นบานนะครับ นะโชว์ตัวนี้ไว้นะสี่เหลี่ยมนะเป็นกรอบนะโชว์แบบทำเป็นคล้ายๆกรอบนะครับผมนะ ไม่ได้ขีดเป็นร่องบล็อกนะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะ ถ้าทาสียิ่งสวยเลยนะอันนี้นะครับในคลิปอาจจะดูแบบไม่ค่อยนี่นะครับผมนะกล้องนะครับไม่ค่อยมืดๆนะแต่ ของจริงนี่จะสว่างหน่อยนะครับสวยนะครับของจริงจะสวยกว่านี้นะ สวยกว่าในคลิปนะครับผม นี่นะครับ นะครับใครลองไปอยากทำนะทำแนวนี้ได้นะผมนะ ครับ ความสูงประมาณนี้นะรูปแบบนี้นะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทาสีก็จะสวยขึ้นไปอีกนะ ใครที่เข้ามารับชมนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปอัปเดตบ้านนะครับผมนะว่า ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ